ถ้าแม้ว่าองค์กรเถื่อนพวกนี้เล่นงานนายกไม่ว่าปลดย,ย้ายหรือพักงานวันนั้นบังเกอร์ตรงนี้เวทีอย่างนี้จะแปลเปลี่ยนเป็นสนามฝึกอาวุธสู้กับมันครับพี่น้องซึ่งวันนี้ไม่ต้องบอกหลังเวทีเราก็ทำอยู่แล้วนี่แหละครับทำไมผมนึงคงเวทีไว้เพื่อเป็นที่พบปากกัน พูดคุยกันถ้าไปสถานีมากๆเดี๋ยวมันสงสัยว่ามันอะไรกันนักหนาอย่างนี้ครับมึงมาดูเลยครับกูก็บภาษาของกูหลังวิธีกูก็คุยของกูครับก็กาดเขามาคุยกันนะไม่รู้แล้วครับว่าเราแลกเปลี่ยนอะไรกันบ้างไม่ต้องให้มันรู้ถึงรู้ก็เรื่องของมึงครับกูมไม่กลัวมึงแล้วไอสัตว์เชื่อครับกูรู้ว่ามึงดูกูอยู่ที่น้องที่รักทั้งหลายครับเตรียมพร้อมไว้ยังไงครับ ที่เมื่อเช้าผมพูดไปแล้ววันนี้นะครับอาจารย์สุรชัยก็บอกว่าโกตีถ้าขึ้นเวทีบอกพี่น้องด้วยการที่จะสู้ครับมีใจอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีเงินครับสําคัญที่สุดเงินต้องมีครับบางคนบอกกูาหาเช้ากินค้าแล้วมึงจะให้กูอย่างไหนวะไม่ยากตอนนี้นะครับข้าวของเรามีพร้อมทุกอย่างที่น้องครับแจ้งโกตีจ้งทีมการดไว้ แอร์เรียใกล้ๆครับธนาคารมีตรงไหนบ้างเดี๋ยวผมจะไปยืมมาให้พี่น้องใช้ครับไม่ได้ปล้นครับยืมมาใชา้มีพร้อมหมดครับตู้นิรภัยไม่ต้องมีสนพร้อมหมดคืออุปกรณ์ทั้งเจาะทั้งอะไรครับมีหมดเนื้อข้อจุดแรกนะันนี่เรื่องจริงนะครับย้ำนะไม่ได้บอกพี่น้องปล้นครับไปยืมเงินมาใชา้เหตุการณ์บ้านเมืองสงบค่อยเอาไปคืนครับขอไปครบกระช่างแมงมันครับ คือเท่าที่เหลือนะครับเจ็ดที่สองนะครับเงินมีครับตอนนี้เยอะเหลือเกินครับของอามตดทั้งนั้นปัม๊มปต,ตอทอทุกปั๊มมีเซเว่นมีเอทเอมของกินเพียบบัตรเติมเงินเพียบทุกอย่างมีพร้อมทุกอย่างรวมทั้งน้ำมันด้วยครับหมายตาไว้ครับ ไม่ต้องออกแรงครับผมบอกทีมงานครับห้าคนพอจุดละสองสามคนพอครับพร้อมอาก้ากับลูกระเบิดมันก็ถอยละยืดแบงเลยครับพี่น้องนี่คือเตรียมสู้อย่างนี้ครับนอกจากนั้นนะครับจุดที่เราจะหมายตาต่อไปครับร้านที่มันติดธงชาติร้านไอควายเหลืองครับแม้แต่พี่น้องบอกโกติตีนะครับหุ่มสุราชบอกผมนั่งรถเมย์มาพี่โกทำไงครับ ก็ดูสิครับรถติดธงชาติคันไหนครับจะได้คันไหนก็บอกมาเดี๋ยวก็ตีเอาให้นี่คือพูดเรื่องจริงนะไม่ใช่เรื่องขำนะครับต้องทำอย่างนี้นะครับเพราะวันนี้เลือกข้างแล้วพี่น้องพี่น้องเชียงใหม่ตอนนี้ครับกลุ่มของดีเจต้อมดีเจอ้วนครับเขามีมอเตอรไซค์ร่วมร้อยคันแล้วตอนนี้ครับ ไอ้พวกสลิมมาขับบัวไซ่านครับล็อกคอจอดถอดทะเบียนทิ้งตอนนี้ผมว่าคาบอมถ้าเกิดขึ้นในเชียงใหม่ครับไม่ต้องถามฝีมือใครครับต้องเอาอย่างนี้ครับเตรียมพร้อมอย่างนี้ครับสถานการณ์ครับเราปลาใสได้แต่ว่าการต่อสู้ที่จริงจังและเด็ดขาดต้องเตรียมพร้อมไว้มีทหารบางคนที่ฟังผมอยู่บอกโอ้ไอ้สัตว์นรกมึงขวัญหวานกูฝึกมาอย่างดี กูมีเป็นกองทัพกูมีรถถังครับผมก็จะบอกว่าเรื่องของมึงมึงมีรถถังกูก็มีน้ํามันเครื่องมึงฝึกได้กูก็ฝึกได้นะครับพี่น